บ้านล่ะ ในที่สุดบอกสร้างบ้านด้วยเงินสด
ครับ
สี่สิบห้า ล้านบาทจริงหรือเปล่า
อ๋อโอเค บ้านนี้ที่กรุงเทพครับ
ค่ะที่กรุงเทพ
ที่ดินนี่ยังอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
อ่า อ๋อยังไม่ได้สร้างอยู่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ ตอนนี้ยังเป็นที่ดินเปล่าอยู่
อ่า
แต่ว่ามี
อ่านี่อ่านี่อีกกรณีหนึ่ง
มีแผนใช่ครับ
ค่ะ
อ่า
อ่าที่บ้าน
ที่กรุงเทพ
บ้านก็เป็นบ้านของเราทั้งคู่ที่เป็นบ้านหลังแรกของเราแล้วก็น้องเมดานะคะคือเดิมเขาก็มีบ้านอะไรของเขาแต่ว่าเราก็มีครอบครัวของเราคราวนี้เป็นบ้านที่เราเราร่วมกันสร้างขึ้นมาจากสิ่งที่เราชอบคือก้อยก็ชอบแบบแนวมินิมอลพี่เจมส์เขาก็ชอบแบบมินิมอลเหมือนกันแล้วเราทั้งคู่ชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นคือเราจะไปญี่ปุ่นบ่อยกันมากค่ะเพราะฉะนั้นสไตล์บ้านก็จะมีความเป็นญี่ปุ่นแล้วก็โล่งโปร่งสบาย
อืม อืม อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อยู่ในกรุงเทพนี่แหละค่ะ
ใช่ครับ
ก็ถูกถูกใจทุกอย่างเพราะว่าสามปีค่ะในการสร้างสร้างบ้านหลังนี้ค่ะ
โอ้
อืม เราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงตั้งใจเ
อืม
อื
ก็บหอมรอมริบมาเรื่อยๆ
ม
แล้วก็เป็นคนที่ถ้าหากว่ายังไม่มีเงินมากพอก็จะไม่ไม่พยายามไปผ่อนไปสร้างภาระหนี้สินอะไรเงี้ยครับ
อืมเราก็จะไม่สร้างค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค สดเลยแล้วกันอะไรเงี้ยฮะ
อื
อืม
ม
ครับผม
แล้วเขาเป็นคนไม่ไม่ฟุ่มเฟือยเลยค่ะนี่คือนิสัยของเขาพี่เจมส์เนี่ยคือไม่มีอะไรเลยถ้าถ้าไม่ออกรายการทีวีคือรองเท้าแตะเสื้อยืด
ครับ อืม ครับ
กางเกงขาสั้นเลย
เปย์เมียหมด
นาฬิกานาฬิกาหรูอะไรเขาก็ไม่มีเลยนะคะเขาใส่นาฬิกาออกกำลังกาย
อืม
นั่นแหละเมียเอาไปหมดเลย
ธรรมดามาก เนี่ย <laughs> ที่หนู
จริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกว่าถ้าหากว่าเราตั้งใจทำงานทำมาหากินที่ดีแล้วเนี่ยเรื่องของการรู้จักที่จะเก็บมัน
อืมแล้วต่อยอดด้วย
นะครับมีความรู้เรื่องของการบริหารการเงินเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ผมมีวันนี้นะครับ
อืม
ใช่ครับ
อืม
รู้จักการอดออมนะฮะไอ้นี่เป็น
ค่ะ
ใช่
เรื่องที่สำคัญมาก
แต่เลี้ยงเลี้ยงลูกไม่เหมือนกันกับกับเลี้ยงภรรยานะคะ
ฮะ
อ่า
คนคนละแบบเลยค่ะเลี้ยงลูกนี่คือไม่ไม่มีเลย
อ่า
อืม
ไม่ให้เขาจะบอกเมดาเลยว่าป๊าป๊ากับแม่ไม่มีอะไรให้นะเงินของป๊าป๊ากับแม่แม่ป๊าจะใช้กับแม่
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกลูกก็ต้องหาเอง
เออ
เพราะฉะนั้นป๊าจะให้ลูกก็คือการศึกษาการเรียนอันนี้ป๊าให้ลูกดีที่สุดแต่ว่าอย่างอื่นนี่คือไม่ใช่ไม่ใช่เงินลูกนะเงินป๊ากับเงินแม่
น้องเมดาซึ่งตอนนี้เพิ่งจะ
ครับ
ใกล้จะสี่ขวบค่ะ
สามขวบ สามขวบสิบ
สี่ขวบ
ครับ
ประมาณนั้น
อ่า
ครับ
แต่ว่าเริ่มปลูกปลูกฝังวิธีการใช้เงินวิธีการรู้จักอดออมด้วยวิธีการยังไง
อืม สิ่งแรกเลยเนี่ยนะฮะต้องให้รู้จักคุณค่าของเงินก่อน
ค่ะ
อ่าเพราะว่าเขาโตมาด้วยสิ่งมันไม่เหมือนรุ่นเราครับรุ่นเราผมโตมาด้วยพ่อผมเป็นนายสถานีรถไฟเงินเดือนหลักพันอะไรเงี้ยบางทีอยากจะใช้จะจ่ายอะไรก็กระเบียดกระเสียด
อืมใช่ค่ะ อืม
ครูก้อยเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เป็นครู
ค่ะข้าราชการ
นะครับเงินเดือนน้อยเราเราเห็นความลำบากไงครับแต่น้องเมดาโตขึ้นมาใน generation ที่แทบจะมองไม่เห็นแล้วอ่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ที่ลูกวัยนี้ต้องรู้คือคุณค่าของเงิน
ค่ะ
แต่ละใช้แต่ละบาทแต่ละสตางค์ไม่ใช่แบบอาจจะเอาอันนั้นอ่ะไม่รู้ไม่ไม่มีคำว่าเงินเป็นประเด็นในชีวิตเลยไม่ได้นะครับตอนนี้ผมจะบอกเลยว่าเวลาไปกินอาหารอะไรก็แล้วแต่ลูกจานเนี้ย
อืม ไม่รู้เลย
ถ้าลูกกินเท่านี้
กี่บาท พูด
แปดสิบบาทนะ
พูดได้ชัดเจนเลยว่ากี่บาทอย่างงี้เลยค่ะ
อ่า จานนี้ห้าสิบบาทนะลูกจานนี้จะกินจานนี้เลยเหรอลูกนี่สามร้อยบาทนะ
อืม
อันนี้คือ step แรกแต่
อืม
step ที่สองเนี่ยผมจะให้ลูกรู้ว่าเงินแต่ละบาทถูกแลกมาด้วยแรงงานเหนื่อยแค่ไหน
แรงงาน ค่ะ
อ่าเราจะบอกว่าทำงานเท่านี้จะได้เท่านี้บาทนะลูก
อืม
ทำงานเท่านี้จะได้เท่านี้บาทแล้วเดี๋ยวในสมองของลูกเนี่ยเขาจะถูกปลูกฝังไปเองว่าเฮ้ยถ้าเขาจะกินอาอาหาร
อืม อา โอมากาเสะอาสมมุติ
จานละสามร้อยอย่างเงี้ยเขาต้องทำงานเท่าไหร่
หนึ่งคำ กี่บาท
เขาจะรู้สึกสัมผัสและก็เสียดายได้ด้วยตัวเองแต่ถ้าเราบอกว่าลูกอันนี้แพงอันนี้ถูกเขาไม่เข้าใจอะไรคือแพงคือถูก
ไม่เข้าใจ
อืม
อันนี้คือ step แรกที่ผมตั้งใจว่าจะสอนลูกกับสองคือผมจะไม่มีการบอกเลยครับว่า
อืม
ลูกไม่ต้องห่วงนะที่ดินแปลงนี้ของลูกบ้านหลังนี้ของหนูไม่มี
อืม อืม
หนูไม่มีอะไรทั้งสิ้น
อา
หนูคือเป็น
อืม
zero เป็นศูนย์
อืม
พ่อกับแม่มีให้อย่างเดียวคือการศึกษาลูกชอบอะไรบอกเพราะถ้าเกิดเราเราบอกเขานะครับผมบอกได้เลยนะครับว่า
อืม
ความมุมานะพยายามจะถูกทำลายสิ้นเป็นกลายเป็น zero เลย
อืม
เพราะเขารู้ว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องไปให้ถึงเป้าหมายก็ได้ไม่ต้องพยายามก็ได้สุดท้าย
อืม พ่อแม่ให้
มี
พ่อแม่มี
พรมที่ปูด้วย
อืม
เพชรทองแบงค์แบงค์รอเขา
แบงก์
อืมใช่ค่ะ
อยู่เขาจะไร้ความพยายามซึ่งเป็นพ่อแม่รังแกฉันที่ดีที่สุดเลยแบบนั้น
อืมอืม ๆ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมดาถูกปลูกฝังให้เป็นเด็กที่รู้จักค่าของเงินและเป็นเด็กที่รู้จักใช้จ่ายอย่างประหยัด
ต้อง และรู้จักทำงาน
อืม
รู้จักทำงานถูก
ใช่
อ่า
ต้องครับ
ๆใช่ค่ะ
หาเงินด้วยตัวเอง
ค่ะ
อะ ถ ถามเรื่องความหวาน ถามถึงเรื่องลูกแล้ว ทะเลาะกันบ้างไหมเนี่ย?
มี
โอ้โห
มีค่ะ มี
เราก็ทะเลาะกันครับทะเลาะกันแรงด้วยครับไม่ใช่ทะเลาะกันเบาๆนะทะเลาะกันแบบ
แรงใช่ค่ะ
คือความเห็นไม่ตรงกันอะไรต่างๆนานาเต็มไปหมดเลย
อา แต่แต่ความแรงของเราอะมันสนุกนะ
อืม
หนูชอบ
อ้าวอ้าว
หนูเป็นคนชอบให้ทะเลาะ
แล้วชอบทะเลาะ
ให้มีการทะเลาะ เพราะว่าหนูไม่ได้เรียกมันว่าการทะเลาะใน ใน ในจิตของหนู หนูไม่ได้เรียกว่าทะเลาะ หนูเรียกเป็นการดีเบต โต้วาที
โอ้
อา
อ๋อ
ย
แล้วหนูว่าหนูจะ หนูจะมีความบันเทิงในการที่จะระบายสิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยออกมา เพราะหนูไม่ชอบการเก็บ หนูไม่ชอบอะไรที่เก็บงำซ่อนเงื่อน เพื่อนทรยศอะไรหนูจะไม่ชอบเลย
เออ
มีอะไรหนูก็จะพูด พูด พูด ซึ่งอดีตเนี่ยเขาจะเป็นคนเงียบ เขาจะเป็นคนเงียบ
อืม
เพราะว่าเขาอาจจะแบบรักษาสถาบันครอบครัวไม่ให้เกิดการวิวาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แต่ว่าตอนหลังพอเขารู้ว่า อ๋อ สไตล์หนูคือสไตล์แบบว่าเชิญชวนให้เกิด
บู
อ่า หนูบู๊หนูเป็นบู๊ล้างผลาญ
ล้างผลาญ
ถ้าคนหนึ่ง
ระเบิดภูเขาเผากระท่อม
คนหนึ่งเป็นไฟ
ใช่ค่ะ
อีกคนหนึ่งต้องเป็นน้ำสิ
เป็นน้ำ
คอยดับไม่ให้มันลุกลาม
ไม่ค่ะบ้านเราคือถ้าคนหนึ่งเป็นไฟอีกคนหนึ่งคือน้ำมันค่ะ ต้องสาด
เลิศ
ต้องสาด
เฮ้ย
ต้องเป็นน้ำมัน
ค่ะอย่างนั้นจริงๆค่ะ
อะไรกันเนี่ยนะ
เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะฮะว่าทฤษฎีนี้เนี่ย
ทฤษฎีนี้เราค้นพบ
ค่อนข้างผาดโผนนะไม่
ใช่ค่ะ
ในแต่ละครอบครัวถ้าจะเอาไปใช้เนี่ย
เราค้นพบค่ะ
เออ เออเอา
นะฮะต้องใช้วิจารณญาณนิดนึง
เออครับ
ค่ะ
คือต้องมีจุดร่วมกันก่อนว่า
อา
เผาก็ยังไงสุดท้ายเนี่ยต้องไม่เลิกกันนะ
อา
สุดท้ายเนี่ยคือเป้าหมายร่วมกันคือจะมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขนะ
ที่สมบูรณ์
อืม
แต่การที่เราจะเผาคือต้องการที่จะกำจัดสิ่งที่เป็นมลพิษในบ้านออกให้หมด
ค่ะ ปฏิกูลต่าง ๆ
ข้อดีของวิธีนี้คือเรื่องเดิมไม่ถูกกลับมาพูดใหม่
ข้อดีมากเนาะ ใช่ค่ะ
มันถูกเผาไหม้ไปแล้ว
อื
อืม
จริงฮะ
อ๋
ม
ค่ะ
คือเคลียร์เสียให้หมด
อ
ใช่ครับ
จบเลยค่ะ
เคลียร์เสียให้หมดจด
สุดท้าย ศาสตร์กันยังไงบทสรุปก็คือเราต้องยอมเมียตลอดฮะ
<laughs>
สุดท้ายเป็นอย่างนั้นฮะสุดท้ายก็
เออ
สุดท้ายคือเอ่อ
ต้องกลับมาเงียบ
ต้องปรับว่าพี่ต้องปรับอะไร
ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรจะดีแค่ไหนสุดท้ายคือโอเคครับตามนั้นตามนั้นโอเค
อืม หนูหนูจะบอกเขาเลยว่า สุดท้ายพี่เอาอย่างนี้นะ สิ่ง ถ้าพี่ไม่อยากให้เกิดการทะเลาะนะ พี่ต้องบอกมาเลยว่า โอเค ครั้งหน้าพี่จะไม่ทำอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ และสุดท้ายพี่ก็ต้องบอกว่า
อืม
โอเค กติกาของเรายังมีเหมือนเดิมนะ ก็คือเชื่อฟังเมีย
เฮ้ย
หนูให้เขาท่องหลังจากคุยกันเสร็จ
เฮ้ยเลิศ
ทุกครั้งใช่ค่ะ
ข้อหนึ่งนะฮะ
ข้อหนึ่งค่ะ
นะฮะข้อ
เออ
ข้อสองตามใจเมีย
อืม
ฮะข้อสามถ้าจำไม่ได้ให้ไปท่องสองข้อแรก
<laughs> เอา
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายก็ต้องเป็นอย่างนั้นทุกครั้งคือผมมีความรู้สึกว่าสุดท้ายมันจะเลือกความถูกต้องหรือมันจะเลือกความสัมพันธ์
อืม
รักเมียมากเจมส์เรืองศักดิ์ทั้งรักทั้งยอมเป็นทาสเป็นเพราะเมียสวยเป็นเพราะเมียเซ็กซี่นี่เองใช่หรือเปล่
เออ
อ๋อ
า
อะไรก็เป็นส่วนหนึ่งครับแต่ว่าเป็นเพราะ
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์
<chuckles>
เป็นอย่างนั้นแต่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพราะความดีของเขา
เออ อา
จริงอ่ะ
จริงๆครับจริงๆครับ
อ่ะเดี๋ยวนวดอีกคืนนี้นวด
อ่า
นวด <laughs>
เมียผมนี่นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
เนี่ย
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาดูแลดีมากเลยนะ
เซ็กซี่อ่ะอืม
โอ้นี่
อ่าโอ้โ
โอ้ย
โอ้โว้
ห
ชุดเอาลูก
โว้โว้
ปิด
ไปว่ายน้ำ
โอ้โห
เอาแม่
อ่า
โอ้โห
นิดๆหน่อยๆมีบ้างอะไรบ้างนะ
โอ้หุ่นดีมาก
โอ้โห
หุ่นดีมากนางงามเก่านะฮะ
ฮะ
<laughs> ไม่จริงหนูไม่
เรียนให้ทราบนะครับ
เอ้ย
ได้นะ
ทำไมหวงเหรอเจมส์หวงเหรอ
อ่า
แหมขอดูนิดขอดูหน่อย
เออทุกรูปได้รับการอนุญาตแล้ว
เออ
อ๋อ
อ่า
โอเค
อ่าเห็นไหม
ค่ะได้รับการขอ
โอเค
เห็นไหมเห็นไหมกลายเป็นเอ่อบุคคลที่เป็นที่รักของคนในบ้านของครูก้อยด้วยใช่ปะ
อนุญาตแล้ว ค่ะ อุ้ยมาก
แม่นี่
พ่อแม่ญาติทุกคนโดยเฉพาะคุณแม่นี่คือแบบ ถ้าพี่เจมแบบอยู่เรากลับนครกลับใต้ใช่ไหมคะ ถ้านั่งกันอยู่ในวงเสร็จปุ๊บ ถ้าพี่เจมลุกเข้าห้องน้ำแม่หนูก็มาแล้วโกยห้ามไม่ได้แล้วลูกเออห้ามไม่ได้แล้วลูกเออลูกเคยพูดแบบนี้ห้ามไม่ได้แล้ว เอาอีกแล้ว ถ้าพี่เจมลุกปุ๊บโกยมาอีกแล้วสะกิดหนูอีกแล้ว
เออ
ขับรถปุ๊บอ่าแวะเซเว่นคนนี้ลงโกยอีกแล้วแม่หนูอีกแล้ว แม่หนูโกยอีกแล้ว พูดทุกวันพูดทุกห้านาทีที่เขาลุกออกจาก
เออ
สถานการณ์ที่แบบมีคนรวมกันอะแม่หนูเอาอีกแล้ว
ยิ่งวันยิ่งหลงหรือเปล่าคุณคุณแม่ก้อยเนี่ยยัง
แม่หนูรักเขามาก จริงๆรักแบบรักมากหนูว่าเขาเขารักเป็นลูกเลยอะค่ะแบบแบบรักเหมือนลูกในไส้เลยอะค่ะพี่เจมส์เขาก็เหมือนกันอะดูแลแม่ดูแลพ่อดูแลทุกคนที่รายรอบรายล้อมเราแม้กระทั่งเพื่อนของหนูเขาก็ดูแลเขาไม่ใช่เป็นคนที่แบบดูแลว่าเออเอาเงินจ่ายเงินให้ทุกเดือนหรือไม่ใช่นะคะดีเทลเล็กๆน้อยๆเขาเป็นคนแบบนั้นเลยค่ะ
ในมุมของบ้านผมก็เช่นกันนะครับ
ครับ
อ่าคุณพ่อคุณแม่ผมก็เหมือนกัน
เออ
อ่า
เจมส์
อ่าเจมส์
<laughs> นะคือครูก้อยเนี่ยไม่ใช่แค่ดูแลตัวเรานะดูแลคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องเราด้วยอ่ะที่ดูเขาต้อง
เจมส์ลูก
อืม
ใช้เขาต้องใช้ความรักมากแค่ไหนถึงแบบดูแลได้ทั้งหมดนี่คือเป็นเหตุหนึ่งที่ผมที่ผมรักเขามากครับ
อืม
มันจะสมรักสมรสอะไรกันขนาดนี้เนาะเนาะ ตามีเปลวไฟขึ้นมาอีกแล้วแพท
ครอบครัวมีความสุข จะเพิ่มอีกสักหนึ่งคนไหมคะ
อื
หมายถึงลูกนะ
ม
โลกโลก
คะ
อ๋อ
โลกโลกโอ้ตกใจใจหายวาบอะไร
อ่าฮะฮะฮะ
เมื่อกี้
นั่นน่ะ
หมายถึงลูก
ลูกสิครับคุณแพท
เออค่ะ
ตั้งใจ plan ที่จะมีเพิ่มไหมีคะ
ม
อืม
แน่นอนค่ะกำลังจะใส่ตัวอ่อนค่ะ
อ่า
สักอีกประมาณมีนาเมษานี้แล้วค่ะ
ฮ่
ครับ
เพราะเรามีตัวอ่อนคัดโครโมโซมผ่านอยู่แล้วสองตัวค่ะมีลูกชายหนึ่งลูกสาวหนึ่งอยู่แล้ว
า
อืม
นะคะเพราะว่าเราทั้งคู่เป็นคนที่อยู่ในกระบวนการอิกซี่ทำเด็กหลอดแก้วมีบุตรยาก
เป็นคนมีบุตรยากครับเป็นคนมีบุตรยาก
อ่
ใช่
อืม
น้องเมดาก็คืออิกซี่อิกซี่เบบี้แล้วก็ยัง
า
อืม
มีหนึ่งหนุ่มหนึ่งสาว
ดีมากดูสิจับมือกันเหงื่อชุ่มไปหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs>
มือเหนียวไปหมด
เหนือชู
มือเหนียวมือเหนียว
แล้วโอเค
เออ
ค่ะ
ขอให้รักกันหวานชื่นไปตลอดนะฮะจะยังไงยังไงก็อยู่ในสายตาพวกเราหนีไม่พ้นพวกเราที่จะอิจฉาไปตลอดชั่วกาลนาน
ขอบคุณครับ <laughs>
ขอบคุณค่
ขอให้รักกันยาวนาน
ขอบคุณครับ
ะ
นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
เจมส์เรืองศักดิ์และ
ผม
ะ
ก้อยณัชชาลอยชูศักดิ์ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ